มาในข้อที่8นะคะคำในข้อใดนะคะใช้ได้ทั้งความหมายตามตัวและความหมายเชิงอุป ถ้าเป็นความหมายตามตัวครูเขียนเบอร์1ถ้าความหมายอุปมาครูเขียนหมายเลข2นะจะได้รู้ไว้ความหมายตามตัวแปลว่าอะไรลูกความหมายตามตัวแปลว่าแปลตามตัวที่เราเห็นเลยเราเห็นคำไหนสมมุติเราบอกว่าเรางัดข้อเงี้ยถ้าเราบอกว่าเรางัดข้อใช่ป่ะในข้อ1งัดข้อก็คือแบบเหมือนงัดข้อคือเหมือนแบบเอาแขนมาแบบประลองกำลังกันถูกป่ะแบบงัดข้อเงี้ยนะอันนั้นคือเป็นเบอร์1ได้ตามตัวแล้วความหมายโดยนัยได้ไหมทุกคนน่าจะรู้ความหมายโดยนัยแปลว่าเหมือนเราไปแบบเราไปท้าทายกับบางคนที่แบบมีอิทธิพลผู้ที่แบบนักเลงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะไปงัดข้อกับผู้ที่มีอำนาจนะอันนี้คือความหมายโดยนัยเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเรื่องข้อเนี้ยคำแบบเนี้ยมันไม่มีตำราอะไรให้น้องอ่านเลยนอกจากใครที่ทำข้อสอบเยอะๆอาจจะได้เห็นคำจำนวนหนึ่งนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยข้อสอบแนวเนี้ยมันเป็นแนวข้อสอบที่เหมือนมันวัดแบบประสบการณ์ของน้องๆเป็นหลักอะอย่างคำว่าตกผลึกใครที่เป็นเด็กวิทยาศาสตร์ ใครที่เป็นเด็กแบบเด็กวิทย์เนาะใครที่แบบเรียนเคมีมาตกผลึกในของสารใช่ไหมครูอาจจะยกตัวอย่างแบบไม่ถูกต้องอันนี้ต้องขออภัยไว้ก่อนนะเพราะครูเป็นเด็กแบบศิลป์แบบ 100% ตกผลึกแบบตกผลึกในทางแบบวิทยาศาสตร์ในทางเคมีอะไรเงี้ยถูกไหมคะของสารใดๆนะกับตกผลึกที่2ที่น้องๆเคยได้ยินมาเหมือนแบบพอเราผ่านอะไรมาเยอะๆพอเราได้คิดต่างๆเราก็จะเหมือนตกผลึกในความคิดนะตกผลึกก็คือเหมือนแบบเรียบเรียงได้ความคิดต่างๆในข้อดีข้อไม่ดีต่างๆแล้วเหมือนเราตกผลึกแล้วล่ะคำที่3ลอกคราบลอกคราบความหมายแรกคืออะไรแปลตามตัวเลยอะงูถูกปะงูหรือสัตว์เลื้อยคลานอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะมีการลอกคราบของมันตามแบบวงจรของมันอะกี่วันอะไรก็ว่าไปนะคะอันนี้เหมือนเดิมถ้าข้อมูลผิดครูขออภัยนะไปถามอันต้องไปถามครูชีวะแล้วแหละนะอะลอกคราบในความหมายที่1นะคะแต่ถ้าในความหมายที่2น้องๆเคยได้ยินไหมมิจฉาชีพอะที่เขาอาจจะแบบเหมือนแบบมาในคราบแบบ อะไรก็ไม่รู้แหละเราก็อาจจะมอมเหล้าแบบนักท่องเที่ยวไปถูกปะแล้วก็ปลดทรัพย์สินนาฬิกา กระเป๋าสตางค์อุปกรณ์ของมีค่าต่างๆนั่นก็เรียกว่าการลอกคราบคือการขโมยหรือพวกเรามิจฉาชีพนะคะเนี่ยเพราะฉะนั้นคำเหล่านี้ถามว่ามันมีในหนังสือให้อ่านไหมบอกเลยว่าไม่มีมีในพจนานุกรมแต่ถามว่าน้องอ่านพจนานุกรมหรือเปล่าถูกปะเพราะฉะนั้นคำเหล่านี้มันเป็นคำที่แบบมันเป็นคลังคำที่แบบเราอาจจะได้ยินได้ฟังจากในสื่อต่างๆแต่เราอาจจะได้ยินพบทุกคนหรือเปล่าอันนี้ก็ตอบยากว่าเราอาจจะได้ยินในข่าวหรือใน ข้อมูลในรูปแบบใดนะคะเพราะนั้นคำตอบคือเบอร์หนึ่งละเนี่ยครูจะพยายามพูดทุกคำนะครูจะพูดทุกคำละกันเพราะว่าเผื่อออกทุกคำคำว่าถอยหลังแปลได้มากกว่าหนึ่งความหมายถอยหลังคือถอยหลังก่อนเลยถอยหลังมันเราขับรถถอยหลังนะครับปะถอยหลัง กับถอยหลังที่สองแบบทำไมแบบถอยหลังล่ะทำไมทำอะไรทำไมแบบไม่เดินหน้าทำไมเธอชอบทำอะไรแบบถอยหลังแปลว่าแบบเหมือนกลับไปสู่ความแบบโบราณความที่มันไม่เจริญอย่างเงี้ยรูปคมเนี่ยน้องดูรูปคมน้องถ้าน้องแปลตามตัวมันแปลตามตัวไม่ได้หรอกถูกป่ะเพราะคำว่าลูบคมแปลว่าใครจะเอามือตัวเองอะไปลูบคมดาบคมหอกคมมีดถูกป่ะมันไม่มีความหมายที่หนึ่งไม่ได้อันนี้เป็นความหมายที่สองลูบคมแปลแบบเหมือนไปหยามมันหรอปะเหมือนไปหยามศักดิ์ศรีของคนใดคนหนึ่งอะไรเงี้ยปากพล่อยปากพล่อยมันไม่ใช่ปากแบบมันไม่ใช่ปากอะแต่มันคือคำพูดอันนี้เป็นอันที่สองพูดไม่คิดตบมืออันเดียวเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งคือความหมายตามตัวนะทุกคนดูตรงนี้นะลูกเวลาไปทำข้อสอบตัด choice เอานะเก็บตัวเป็นความหมายที่หนึ่งเก็บตัวแบบนักกีฬาใช่ไหมฝึกซ้อมเนาะปั่นหัวเป็นเบอร์สองปั่นหัวแปลว่าไปคอยพูดหรือคอยเสียมให้คนเขาแบบเกิดความแบบทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะชักดาบมี2อันมี2ความหมายชักดาบในความหมายแรกคือชักดาบดึงดาบออกจากฝักกับชักดาบที่แบบบางคนที่เขาเป็นชอบเป็นภาษาพูดกันแบบกินข้าวแล้วหรือไปทำอะไรก็ตามแล้วไม่ได้จ่ายสตางค์อ่ะไม่จ่ายเงินน่ะล่อใจเป็นความหมายที่2นะล่อใจก็แบบล่อใจทำให้เราแบบอยากมีอยากเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับใจหัวใจอ่ะแต่มันเป็นความรู้สึกเพราะนั้นเป็นความหมายโดยนัยทางออกมี2ความหมายทางออกแรกคือ exit เวลาไปดูหนังใช่ป่ะมันจะมีทางออกออกเดินเมื่อเราดูชมภาพยนตร์ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ออกที่ทางออกตรงนี้นะถูกไหมคะกับทางออกแบบเนี่ยช่วงนี้เราแบบเราเครียดมากเลยอะไม่รู้เตรียมตัวสอบยังไงเรายังหาทางออกในชีวิตไม่ได้ไงถูกปะนะแล้วก็ทางออกก็จะหมายถึงแบบโอ้วิธีการแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะหน้าแห้งคำเนี้ยยากหน้าแห้งคำเนี้ยหุยแบบครูเห็นข้อสอบคนนี้แล้วแบบหุยกรรมการแบบสุดยอดอะกรรมการที่ออกข้อสอบแบบสุดปังมากคือไปหาคำนี้ไปได้ยังไงอะคือหน้าแห้งความหมายแรกคืออะไรคะน้องเราไม่ได้ทามอยเจอไรเซอร์ถูกไหมคะหน้าเราแห้งความหมายที่2แปลว่าอะไรบ้างหน้าแห้งแปลว่าสีหน้าไม่แจ่มใสเหมือนหน้าเราอมทุกข์เฮ้ยทำไมช่วงนี้หน้าแกแห้งๆอ่ะอ่อนไม่ได้ทามอยเจอไรเซอร์คือเราไม่ได้สื่ออย่างนั้นถูกปะคือหน้าแบบเหมือนอมทุกข์หน้าแบบไม่แจ่มใสอ่ะเนี่ยอันเนี้ยยากเหมือนกันนะหน้าแห้งคำเนี้ยปากเปราะปากเปราะแปลว่าชอบพูดว่าคนอื่นเป็นความหมายที่2อย่างเดียวชุบตัวมี2ความหมายชุบตัวในความหมายแรกคือเอาตัวเอาอะไรบางอย่างจุ่มลงไปเพื่อเปลี่ยนสีหรือเพื่ออะไรแบบนี้ถูกไหมคะกับชุบตัวสมมติว่า เด็กคนนี้อยู่ไทยอ่ะแล้วแบบโอ้โห ทำตัวไม่ดีทำตัวเหลวไหลพ่อแม่ก็รู้สึกอับอายก็เลยส่งไปชุบตัวอยู่ต่างประเทศไปเรียนอะไรสั้นๆแล้วกลับมาก็แบบจบเมืองนอกอะไรเงี้ยนี่คือเราเขาเรียกว่ามันส่งไปชุบตัวถูกไหมเนี่ยเราก็ตัด choice เอาอันนี้แปลได้อย่างเดียวแปลได้อย่างเดียวแปลได้อย่างเดียวก็ตอบข้อที่1นะข้อนี้สู้ๆนะตัด choice เอานะที่เวลาไปน้องไปทำข้อสอบจริงน้องๆจะไม่เสียเวลาเท่าที่ครูอธิบายหรอกแต่ว่าครูก็พยายามพูดเพราะว่าเผื่อคำมันวนนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไป